สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ Snake Rivals มาพบกันอีกแล้วค่ะ ฮ่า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  คะแนนขึ้นมาเลย200ค่ะพี่น้อง เฮ้ยอ่ะ อุ้ย เฉียดเฉียด งานนี้แบบตะลุมกันแบบสุดๆ เอ้ย พี่จุ๋ม อุ้ย จะไปตัดหน้าเขาหรือเปล่าก็ไม่ใช่ กะว่าเขาต้องมาชนตัวเองใช่ไหม ก็น่าจะนะ แก้ตัวใหม่ดีกว่าไหมคะ ที่เราต้องเอาแม่เหล็กไปด้วยนะ แม่เหล็ก ไปดูดเลย นี่เลย มา ตัวจะได้โตๆนะคะ โตไว โตไว โอ้ 300 กว่าเอง ทำไมให้น้อยจังเลยอะ ตอนนี้เราต้องหลบไปก่อนนะคะ มีตัวยึกยักยึกยัก ฮ่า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  ฮู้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  ตอนนี้เราจะไปที่1,000แล้วนะคะ 700 กว่าแล้ว ไปแย่งไม่ดีแน่เลย ถ้าไปแย่งนะตายแน่ แฟบมาแล้วค่ะ 1,000 เกือบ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  ฮ่า เฉียดเฉียด แหม อ้าว เอ้ย ตายของจริงเลยพี่จุ๋ม 900 กว่าเอง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ตกใจอย่างรุนแรงนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ค่ะ1 Subscribe ของคุณเราดีใจมากเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย